เจาะลึกเลยเรื่องของเทคโนโลยีไม้แบดกว่าจะมาเป็นไม้แบดหนึ่งไม้นะคะ ไม้แบดมินตันถ้าอยากตีให้นุ่มต้องมีโฟมใช่ไหม รูตาไก่มากกับรูตาไก่น้อย มันตียากตีง่ายต่างกันไหมเส้นหมี่กับวูเว่นไอ้ สามเค ไหนเล็กกว่ากัน
สาม เค ดิ
อ๋อสามเค
นะ
You're listening to The Collection Room by Jongnow. สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แหวนค่ะ
พี่เบิร์ดครับ
แล้ววันนี้นะคะ แหวนกับพี่เปอร์จะมาเล่าเจาะลึกเลยเรื่องของเทคโนโลยีไม้แบดกว่าจะมาเป็นไม้แบดหนึ่งไม้นะคะ ทั้งตัวเฟรมมีอะไรบ้าง ตัวก้านทำมาจากอะไร รวมถึงมีเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเนาะตาไก่เยอะที่สุดเลย เรื่องของรูตาไก่จะส่งผลถึงประสิทธิภาพการตีขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวในคลิปนี้มาเล่าให้ฟังกันนะคะ คลิปนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์นะคะ จาก Fillet Thailand ค่ะ มาเริ่มกันที่ประเภทของคาร์บอนไฟเบอร์กันก่อน ซึ่งเป็นวัสดุหลักที่จะนำมาทำตัวไม้แบดมินตันนะคะ ในยุคนี้จะเห็นเป็นตัวคาร์บอนไฟเบอร์เนาะแต่ว่าพอย้อนกลับไปเมื่อมาสักยี่สิบสามสิบปีที่แล้ว วัสดุที่ใช้มันจะเป็น
โอ้โหเยอะเลยอลูมิเนียมบ้างอะไรบ้างเอ่อไม้ก็มี
โอ้ไม้ก็มีแบบซักแบบถ้าเป็นนักแบดรุ่นเก่าๆเนาะก็จะทันมีไม้แบดไม้ไหมพี่เปอร์
อืม ใหม่พี่ก็ไม่ค่อยเห็นแล้วแต่ว่าก็เห็นที่เขาซื้อไปเก็บสะสมอะนะมีเฟรมเป็นไม้
เออมันก็ยังมีอยู่เลยนะไม้แบดไม้นะคะ จนมาถึงปัจจุบันนี้ที่แบบว่าเราได้คุ้นหูเห็นกันเรียกชื่อเกรดเทคโนโลยีแบบนั้นแบบนี้นะคะ มาเริ่มกันที่ตัวเกรดของคาร์บอนกันก่อนเลย เพราะมันจะส่งผลถึงราคาของไม้แบดที่แตกต่างกันในแต่ละ range นะคะ
อ่ะ
มันมีกี่ประเภทบ้าง
วัสดุหลักที่นำมาใช้ทำไม้แบตเนี่ยมันก็จะมีเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เนาะที่รู้อยู่แล้วเนาะตัวเนี้ยที่นิยมใช้กันนะคือมีอยู่สองเบอร์เลยก็คือตัว สามสิบ ที และ สี่สิบ ที อาจจะมี
T ย่อมาจาก
T มันคือหน่วยในการวัดว่าไม้ตัวนั้นอ่ะมันสามารถรองรับแรงกดอ่าแรงดึงได้มากเท่าไหร่ยิ่ง T สูงๆเนี่ยยิ่งรับได้มากอย่างตัวคาร์บอน สามสิบ ที เนี่ยมีการ test กันนะเขา test เห็นเลยว่ามันสามารถจะรองรับแรงกดเนี่ยได้ประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย กิโลเลยนะ หกถึงเจ็ดร้อย กิโลกรัมสูงมากอืม
มีคนลองขึ้นไปยืนอย่างเงี้ยเหรอ
มันมีเครื่องวัดเครื่องกดอ่าใช่ประมาณ
อ๋อ
หกถึงเจ็ดร้อย กิโลมันถึงจะทำให้ให้คาร์บอนเนี่ยแตกแต่นั่นคือการรองรับแรงกดนะแล้วทำไมฟาดกันแล้วหักไม้พวกเนี้ยคาร์บอนไฟเบอร์มันเปราะนะครับเออมันแข็งแต่มันเปราะฉะนั้น
เออ
ไม้ที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยถ้าฟาดกันยังไงมันก็หักอันนี้หนึ่งนะแล้วเขาแยกการผลิตยังไงอย่างเช่นจะเลือก สามสิบ ที หรือ สี่สิบ ที เนี่ยมาผลิตไม้แบตก็ต้องแบ่งไปก่อนนะว่าคนใช้เนี่ยก็ต้องแบ่งเกรดว่าเออเป็นมือเริ่มต้นเขาก็ต้องการไม้ที่มันมีแรงส่งดีๆนะแรงดีดดีๆตีไม่ยากอ่า
ไม่ต้องแข็งมาก
ใช่ไม่ต้องแข็งมากฉะนั้นผู้ผลิตเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเลือกคาร์บอนไฟเบอร์ สามสิบ ที ในการนำไปผลิตเป็นโครงสร้างหลักเพราะว่าคาร์บอนไฟเบอร์ สามสิบ ที เนี่ยมันให้คุณสมบัติที่เวลาเอาไปทำเป็นโครงสร้างหลักเนี่ยทั้งก้านทั้งอะไรพวกเนี้ย มันจะดีดตัวได้ดีฉะนั้นเราจะ
ความแข็งน้อยความยืดหยุ่นสูงก็คือเป็นเกรดของวัสดุ
ใช่ใช่
คาร์บอนและว่าอ่าเลขน้อยๆนะคะก็คือความแข็งน้อยแต่ได้ความยืดหยุ่นสูง
ใช่ ใช่
แต่พอไปเลข สี่สิบ บวกๆเลยเนี่ยอันนี้คือความแข็งค่อนข้างมากมักจะอยู่ในไม้ตัว top top บนๆนะคะซึ่งก็จะมีความยืดหยุ่นที่ต่ำลงซึ่งบางคนเนี่ยเวลาไปตีแบดแล้วรู้สึกว่าอุ้ยไม้ตัวท็อปแข็งแข็งแข็งอันนี้อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งของตัวเกรดคาร์บอนที่นำมาใช้
ท็อปท็อปใช่ใช่ ใช่คนชอบถามว่าแบบเอ้ยงั้น สามสิบ ทีไม่ดีเหรอหรือว่า สี่สิบ ทีมันดีกว่าราคามันไม่ได้ต่างกันแบบขนาดนั้นนะแต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของวัตถุประสงค์ในการนำมาใช้มากกว่าถ้าเกิดว่าจะเอา สี่สิบ ทีมาใช้กับนักแบดมือใหม่อ่ะมันก็ยากเพราะว่าเขาไม่มีแรงพอให้มันก้านมันงอได้นะตรงเนี้ยก็สำคัญนะครับ
อันนี้โดยเฉพาะพูดถึงแค่ตัวเกรดคาร์บอนหมัดต่อหมัดนะยังไม่ได้รวมถึงการนำเทคโนโลยีอื่นเข้ามาประกอบเสริมกันที่จะทำให้ไม้แบดตัว
ใช่ ใช่เข้ามาเสริม
top top บางตัวเนี่ยมี character ที่แตกต่างกันนะคะสองเลยนะคะเมื่อพูดถึงตัวเกรดของคาร์บอนไปแล้วนะคะมันจะมีอยู่คำหนึ่งที่หลายๆแบรนด์ตอนนี้ก็เลือกนำมาใช้นะคะก็คือการถักทอของเส้นใยที่เขาเรียกว่า
ใช่
woven มันมีความแตกต่างยังไงกับคาร์บอนไฟเบอร์แบบทั่วไป
แผ่นคาร์บอนไฟเบอร์นะมีสองแบบก็คือแบบที่ถักแบบตรงๆทั่วๆไปเลยมันจะเป็นเส้นตรงอย่างเงี้ยเราจะเห็นพวกเนี้ยแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือจะถักเป็นไขว้เป็นสานแบบนี้เราเขียนเป็นลายไขว้
ซึ่งพอมาใช้กับไม้แบดมินตันคุณสมบัติในการที่ตัว woven เนี่ยถ้าไปใช้กับเฟรมก็จะมีความแข็งแรงมากขึ้น
ใช่ใช่การที่ใช้ตัว Woven Carbon Fiber เนี่ยที่ถักแบบสานอย่างเงี้ย มันจะเพิ่มการรองรับแรงดึงจากหลายทิศทางมันจะทนทานมากเฟรมไม้แบตเนี่ยจะเป็นตัวที่รองรับแรงดึงแรงส่ายแรงกดจากหลายทิศทางเลยทั้งจากเอ็นเวลาไม้กระทบลูกใช่ไหมตัวเฟรมเนี่ยต้องมีความยืดหยุ่นสูงอ่ะทำให้มันเกิดแรงดึงในหลายทิศทางเพื่อจะให้ไม้แบตมันแข็งแรงเนี่ยทางผู้ผลิตต้องเสริมวัสดุเข้าไปเพื่อให้มันทนแรงจากหลายทิศทางได้นั่นก็คือเขาจึงเลือกใช้ตัว
อืม
Woven Carbon Fiber
อื ม
เพื่อจะรองรับแรงที่มันดึงจากหลายทิศทางเนี่ยได้
และมาตอนนี้หลายคนก็คงจะสงสัยแล้วนะคะว่าเอาไม้รุ่นท็อปบางตัวเป็น woven แล้วบางตัวไม่ใช่แต่มีโฟมไม้แบดมินตันถ้าอยากตีให้นุ่มต้องมีโฟมใช่ไหม
มาพูดถึงเรื่องของโฟมนะที่ฉีดเข้าไปในในในเฟรมไม้เนี่ยวัตถุประสงค์เนี่ยก็เพื่อที่ต้องการความการซับแรงสั่นสะเทือนในตัวไม้นะเวลาลูกมันกระทบเนี่ย
ซับแรงสะเทือน
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีมันมันเริ่มแบบพัฒนาไปมากขึ้นนะครับหลายหลายยี่ห้อเนี่ยรุ่นท็อปเนี่ยก็ไม่ได้ใส่ตัวโฟมเข้าไปแล้วนะครับเขาจะใช้ตัววัสดุหลักๆนี่แหละตัวคาร์บอน สี่สิบ ที หรือว่า สี่สิบหก ที พวกนี้แหละที่ขึ้นรูปนะเป็นเฟรมมาแล้วเนี่ยพวกนี้มันสามารถจะดูดซับแรงสั่นสะเทือนเวลาไม้กระทบลูกเนี่ยได้ดีแทบจะไม่ต่างกันเพราะว่าเขาเลือกใช้ตัวประสานอย่างเช่นตัวกาวอีพ็อกซี่ที่เป็นแบบนาโนนะมันสามารถจะให้ประสานพวกชั้นคาร์บอนไฟเบอร์พวกนี้ให้มันแบบเนี้ยบอะดีมากแทบจะเขาเรียกว่าเป็นชิ้นเดียวอะ
อืม
ชิ้นเดียวกันได้ไม้แบตที่อาจจะไม่ได้ลงทุนสูงเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ใช้กาวพวกเนี่ยนาโนเรซินอะไรพวกเนี้ย
อืม อ
ในการประสานทำให้แบบว่าเวลาไม้ไม้ใครหักอะเนื่องจากเราเคยผ่าไม้มาแล้วเนาะเราจะเห็นว่าเช่นไม้ไม้ดีๆตัวท็อปเนี่ย
ื ม อืม อืม
เวลาผ่าออกมาเนี่ยมันจะเป็นแบบ ชั้นเดียวเลย
อืม
อืมมันจะมีบางไม้ที่หักแล้วมันเป็นแผ่นๆซ้อนๆกันอยู่
อื
พวกนั้นน่ะ
ม
มันจะไม่ได้ใช้พวกกาวนาโนเรซินพอมันประสานกันดีแล้วเนี่ยมันทำให้มันรองรับพวกแรงสั่นสะเทือนพวกนี้ได้ดี
เพราะฉะนั้นเรื่องของเทคโนโลยีการถักทอของตัว Woven เนี่ยจะเห็นอยู่ในไม้แบดมินตันหลายๆรุ่นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ตัวล่าสุดเลยที่เป็นไม้คู่ใจของติงเลยนะคะ ก็คือตัว Fillet Woven เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ นั่นเองนะคะ เลข แปดแปด นะคะ ซึ่งก็ลองมาแล้วนะคะ ตัวนั้นเนี่ยตัวเฟรมเนี่ยไม่ได้มีตัวโฟมแต่ character ไม้ถูกออกแบบมาให้รองรับความแข็งแรงของเฮียโกวิเชมได้นะคะเป็นความแข็งแรงที่โอ้โห
ใช่ ใช่
มันจะหนักขนาดไหน ซึ่งเป็นไม้ที่ถูกออกแบบมา character นี้มันก็เท่าที่เราลองเป็น woven คาร์บอนมา ไม่ได้รู้สึกว่ามันสะท้านมาที่มือ
อืมเห็นด้วยอันนี้ลองแล้วก็ไม่รู้สึกเลย
คือเราสามคนนะลองพร้อมกัน แล้วเราก็แบบเฮ้ย มันเปิดโลกใหม่ให้กับการได้ลองไม้แบดหลายๆรุ่นของเราเลยนะคะ เราก็รู้สึกว้าวกับเทคโนโลยีตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งถ้าใครที่ได้ลองแล้วก็ลองคอมเมนต์ใต้ล่างในคลิปนี้มาได้เช่นเดียวกันนะคะอ่ะข้ามไปในเรื่องของเกรดคาร์บอนมาถึงรูตาไก่บ้างนะคะ
อ่า
จริงๆรูตาไก่เป็นวัสดุที่ค่อนข้างสำคัญมากๆนะคะ ในการเลือกซื้อไม้แบดมินตันหรือใครที่แบบใช้ไม้นึงมาอย่างยาวนานแล้วสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามเลยก็คือเรื่องของรูตาไก่นั่นเองนะคะ
อืม
โดยทั่วไปของไม้แบดมินตันเนี่ยรูตาไก่อาจจะอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบหกรู
เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบหกอ่า
อ่าประมาณนี้นะคะ แล้วแต่ว่าการออกแบบของแต่ละ character ก็แตกต่างกันออกไปนะคะ ปัจจุบันนี้เลยทุบสถิติเลยนะคะ Felet บอกว่าออกมาใหม่เป็นไม้แบดมินตันที่มีรูตาไก่มากสุดก็คือ แปดสิบแปด รูเลยนะคะ
ใช่
แปดสิบแปด รูการมีรูเยอะกับการมีรูแค่แบบ เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบหก มันแตกต่างกันไหม
อ่ะสมัยก่อนเนี่ยไม้แบตเนี่ยมันจะมีแค่เจ็ดสิบสองรูเองความที่มันจะมันต้องทนแรงดึงเนี่ยตั้งแต่หัวไม้อ่ะ
เฟรมไม้
ยัน
เฟรมไม้
อ่า บริเวณเลขหนึ่งเลขสองอ่ะเลขสองอ่ะเนาะจนถึงเลขแปดสี่มุมของไม้เนี่ยมันจะทนทนแรงดึงค่อนข้างมากเวลามันขึ้นเอ็นแล้วเนาะถ้าเกิดว่าเราใช้เจ็ดสิบสองรูเนี่ยแบบเก่าเนี่ยไม้มันมีแรงเขาเรียกว่ามันมีแรงดึงเนี่ยค่อนข้างเยอะทั้งเวลาเอ็นมันขาดทีเนี่ยมันเสี่ยงหักเนี่ยมันก็สูงเพราะมันมีแรงดึงจากสี่ด้านสูงแต่เนี้ยเขาก็เริ่มพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆมีรูเพิ่มขึ้นอย่างเช่นเป็นเจ็ดสิบหกรู
อืม
อ่าไอ้เจ็ดสิบหกรูเนี่ยมันก็จะลดรูร้อยร่วมลง
อ่า
อ่าแต่เนี้ยมันทำให้ไม้เนี่ยมันสามารถจะขึ้นเอ็นได้ตึงขึ้นด้วย
อ่า
อ่าแล้วก็มีความทนทานสูงขึ้นเพราะว่ามันไม่ต้องรองรองรับแรงดึงที่มีรูร้อยร่วมเยอะๆเนี่ย
อืม อืม
อ่ามันจะลดลงอย่าง Fillet เนี่ยเขาก็
ขั้นสุดเลย
คิดแปลกเข้าไปอีกอ่าเขาก็พัฒนาเข้าไปอีกอย่างเช่นไม้รุ่นครีมเนี่ยมันจะมีรูทั้งหมดเนี่ยแปดสิบรู
<laughs> ไม้รุ่นครีมนี้คือไม้รุ่นแอโร่คาร์บอนนะคะ
แอโรคาร์บอนเออไม้รุ่นแอโรคาร์บอนเนี่ยมันจะมีรู รูตาไก่เนี่ยแปดสิบรูเริ่มพัฒนาขึ้นมาแล้ว
อืม
อ่ามันจะลดรูร้อยร่วมเนี่ยไอ้ตรงตรงด้านล่างของไม้เนี่ยเข้าไปอีกหนึ่งมันจะเหลือรูร้อยร่วมข้างล่างเนี่ยแค่สองเอง
อ
มันทำให้ไม้ไม้รุ่นเนี้ยรองรับแรงตึงเนี่ยสูงเขาเรียกว่าจะกระจายน้ำหนักได้ดีนะครับปัจจุบันล่าสุดเนี่ยเขาก็ทำมาเป็นรูร้อยร่วมแปดสิบแปดรูเลยเขาเรียกว่าแทบไม่มีเลยดีกว่าไม่มีรูร้อยร่วมอ่ะตรงบริเวณโคนข้างด้านล่างไม้เนี่ยไม่มีเลย
ืม อือหือ
จะมีแค่ขอบไม้ข้างบนจุดข้างบนจุด
ที่มันจำเป็นต้องมี
ที่มันจำเป็นต้องมีใช่แค่นั้นเอง
มันมีรูตาไก่ค่อนข้างมาก แปลว่าเวลารับแรงตึงเอ็นเวลาที่เราไปขึ้นเอ็นเนี่ยมันก็จะทำให้ได้สูงมาก
สูงขึ้นใช่
อ่าซึ่งไม้ fillet ในหลายๆรุ่นเหมือนบอกเลยว่าเป็นไม้ที่ทุบสถิติตั้งแต่ไม้รุ่นเริ่มต้นน่ะสามารถขึ้นความตึงได้แบบสามสิบสี่ปอนด์สามสิบหกปอนด์สี่สิบกว่าปอนด์ทุบสถิติเลยนะพี่เฟอร์ปกติเราอาจจะเคยเห็นไม้ตัว
สี่สิบ ใช่
professional ที่เป็นแบบนักกีฬารุ่นโปรใช้กันอยู่นะคะอ่ะ
อืม
average เท่าไหร่ทั่วไป ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
สิบแปดสิบเก้าสามสิบประมาณนี้
นะคะ ซึ่งถ้าสมมุติว่ามือที่เราต้องซื้อไม้เองเราก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยพี่เปอร์จะกล้าไหมสามสิบปอนด์กล้าไหมกล้าไปขึ้นไหมไม้เขียนแค่ยี่สิบแปด
เอาไม่กล้าหรอกยิ่งซื้อใหม่ๆไม่กล้าเพราะกลัวหัก
กลัวหักใช่ไหมคะซึ่งพอใครที่แบบชอบขึ้นเอ็นปอนด์สูงๆนะคะก็อันนี้สบายใจได้แต่ถ้าใครที่ขึ้นเอ็นปอนด์ไม่ได้สูงอยู่แล้วก็อันนี้ก็ยิ่งไม่ต้องกลัวใหญ่เลยนะคะอ้าวแล้วรูตาไก่มากกับรูตาไก่น้อยมันตียากตีง่ายต่างกันไหมมีข้อดีข้อเสียยังไง
อืม อ่ะใช่ ข้อดีอย่างแรกเลยรูตาไก่ที่มันมากขึ้นเนี่ยในการตีเนี่ยเขาเคลมว่ามันจะส่งผลให้การ
อืม
control ลูกการจับหัวลูกเนี่ยมันดีขึ้นการ control ลูกดีขึ้น
เราจากที่ลองมารู้สึกว่า
ที่ลองมาก็จริงนะเออ
อ๋อมันก็จริงนะเออเออ
เออมันก็จริงอืม
แหวนรู้สึกว่าเวลาตีไปตรงไหนอะโดนหมดอะเพราะว่าหน้าเฟรมมันแน่นมากพอพูดถึงเรื่องของการ control นะมันจับลูกได้ค่อนข้างดีขึ้นนะคะแล้วถ้ารูตาไก่น้อยแบบนี้เขาเสียใจเลยนะไปนับรูตาไก่ละหนึ่งสองสามอ้าวไม่ถึงอย่างเงี้ยไม่ใช่คือมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไง
ได้ดี ใช่ มัน ถ้ารูตาไก่น้อยเนี่ยเช่นเจ็ดสิบหกรูอ่ะมันก็จะให้แรงดีดอะแรงเด้งอะความเด้งอ่ะจะรู้สึกของความเด้งที่มากกว่า
อ่า
อ่าเพราะว่าเนี่ยคิดถึงเวลามันสานกันเอ็นมันร้อยผ่านกันเนี่ยอืมถ้าเกิดว่ามันร้อยแบบไม่แน่นน่ะอืมมันก็จะให้ความเด้งที่มากกว่า
อืมอืมอืม อืม อื
อ่าแต่เด้งมากกว่าการ control มันจะน้อยลงใช่
มการ control มันก็จะน้อยลงอ่า ซึ่งโดยสรุปนะคะเรื่องของรูตาไก่ แปดสิบแปด รูนะคะเหมือนว่ามันออกแบบมาเพื่อ character ของไม้นี้โดยเฉพาะนะคะไม่ใช่ว่าโอ้ไม้อื่นๆทำไมไม่มีแล้วถึงแบบไม่ดีหรือเปล่านะคะซึ่งก็เป็น character ที่เขาออกแบบมาให้ไม่เหมือนกันแตกต่างกันแต่ละผู้ใช้งานนะคะ
ใช่
แล้วก็มาต่อกันที่ขนาด grip นะคะ ตัวไซส์ที่หลายคนเนี่ยมักจะคุ้นหูกันอยู่แล้ว จี ห้ จี หก นะคะ แล้วก็ จี หนึ่ง นะคะ จี หก คือเล็กเนาะ
ใช่ใช่
อ่ะ จี ห้า คือไซส์มาตรฐานที่หลายคนแบบทราบกันนะคะ
ใช่ใช้กัน
ของทาง Felet ใช้ จี หนึ่ง เลขมันต่างกันยังไง คือไซส์มันต้องเทียบเท่ากับอะไร
เป็นมาตรฐานอีกมาตรฐานหนึ่งนะ มันจะมีไม้ที่ผลิตที่ไต้หวันเนี่ยหลายๆยี่ห้อเนาะจะใช้เป็น
มาตรฐานจีหนึ่ง
มาตรฐานจี หนึ่ง ซึ่งหลายคนจะงงว่าเอ้ยมัน จี หนึ่ง ก็ใหญ่สิอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่นะคำว่า จี หนึ่ง ของเขาเนี่ยคือขนาด จี หก นั่นแหละ
ถูกใจสำหรับใครที่ชอบ grip เล็กแบบแหวนไม่แกะ
ใช่ ใช่
ไม่แกะนะคะ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าก็ถ้าอยากหนาก็เน้นพันเพิ่มพันเพิ่มหรือว่าใช้
พันเพิ่ม
grip ที่หนาขึ้นก็ได้นะคะ
ใช่
แต่ก็ดีเนาะไม่ต้องไปไปนั่งแกะหา จีหก
ใช่
นะคะ ก็เป็นเลือกเป็น จี หนึ่ง ได้กัน พอใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะพี่เปอร์ก็จะเห็นว่าแบรนด์ Felet นะคะโซนขายเครื่องกีฬาตามห้างนะคะ ก็จะเห็นนักกีฬาหลายๆคนใช้อยู่อย่างนักกีฬาไทยก็จะเห็นน้องครีมบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์นะคะ เป็นนักกีฬาแบดมินตันหญิงเดี่ยวของประเทศไทย ก็เป็นติด ranking top top ของโลกเลยนะคะ ก็เป็นพรีเซนเตอร์ของทาง Felet อยู่นะคะ เราก็จะเห็นนักแบดที่ถ้าติดตามข่าวในวงการแบดมาที่ดังๆเลยก็จะมีโกวิเชมนะคะที่ก็ใช้แบรนด์ของ
อ่าใช่
Felet อยู่ด้วยนะคะหลายคนที่แบบเฮ้ยอยากจะเห็นว่าเอ้ยอันนี้คือบางคนเคยเดินผ่าน
ใช่
แต่ว่ายังไม่ได้รู้จักแบรนด์นี้มากพอก็เดี๋ยวอันนี้จะขอมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็เป็นแบรนด์ที่มาจากประเทศมาเลเซียนะคะ
มาเลเซีย
สักประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วเราก็น่าจะได้เห็นตามโซนกีฬาหลายๆห้างนะคะ ที่เห็นแบรนด์นี้อยู่นะคะ ก็จะมีหลายๆคนได้ลองหลายๆไม้กันไปบ้างแล้วนะคะอย่างตัวที่หลายคนพูดถึงกันเลยก็คือตัว Aero Carbon ซึ่งก็เป็นไม้ประจำตัวของน้องครีมบุษนันนะคะ
อืม
แล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดเลยก็คือ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ นะคะ Woven เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ ก็จะเป็นไม้ประจำตัวของ โกวิเชม นะคะ ซึ่งเป็นนักแบดปัจจุบันที่เขามาเล่นคู่กับชอยซอยกิวนะคะ ก็มาจับ matching เป็นเป็นชายคู่กันนะคะ โกวิเชม ก็สายบุกสายบุกเลยนะคะ แบรนด์นี้มีหลากหลายซีรีส์ที่ให้เลือกกันไม่ใช่มีเฉพาะรุ่นท็อปอย่างเดียวนะคะสำหรับซีรีส์ไม้ของทาง
อืม
Felet นะคะ จะเริ่มต้นด้วยซีรีส์ Moderate นะคะ ราคาเริ่มต้นก็ หนึ่งพัน นิดๆค่ะ ถัดมาก็จะเป็นซีรีส์ Super Light นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาไม้แบดเบาๆ เช่นรุ่นของ Airwave ค่ะ และขยับราคาขึ้นมาก็จะเป็นรุ่นซีรีส์ Advanced นะคะ ราคาจะอยู่ประมาณ สองพัน นิดๆ ก็อย่างเช่นรุ่นคุเรนะนะคะ ที่แบบสีหวานมาก สีน่ารักมาก แต่ว่าเวลาตีเนี่ยก็ยังได้ performance ที่ดีอีกด้วย ขยับ range ขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นซีรีส์ Master นะคะ ในราคา สองพันห้าร้อย บาท ไปจนถึงไม่เกิน สามพัน บาทนะคะ ก็อย่างเช่น Carbon Woven Singer ค่ะ พอมาถึงตัวรุ่นซีรีส์ Professional นะคะ ชื่อก็บอกไว้อยู่แล้วค่ะว่าเป็นตัวท็อปของทาง Felet เลย ราคาก็จะตั้งแต่ สามพัน บาทขึ้นไปนะคะ ซึ่งตัวของ Felet เนี้ยมันก็ทำให้ได้เห็นถึง performance เนาะเวลาใช้ตัว ไม้แบดมินตัน
อืม
ก็จะสามารถเขาเรียกว่า feel the performance นะคะก็ได้เห็นถึงตัวประสิทธิภาพของตัวเทคโนโลยีกับวัสดุที่เขาใช้มา
อืม
เขาออกแบบมาให้มันเหมาะแต่ละฝีมือแต่ละผู้เล่นที่แตกต่างกันนะคะก็ถ้าออกแบบมาให้กับนักกีฬาก็แน่นอนว่ามันก็ต้องมีความแข็งแรงและความทนทานค่อนข้างสูงนะคะ
อืม อืม ใช่
อย่างอึงกะลองอย่างเงี้ยคือที่เราไปเห็นตัวไม้แบตที่เขาขายกันอยู่อะใช้เป็นรุ่นของ ที เค Woven นะคะ
อันนี้พิเศษด้วยนะ คือใช้ woven คาร์บอนที่สานถักกันถี่มากอะเส้นจะถี่มาก สามเค เลยอะ
อืม
woven จะแบ่งเป็น หนึ่งเค กับ สามเค สามเค นี่คือสุดมากอะอืม
สุดมากคือเส้นเล็กมาก
เส้นเล็กมากใช่แล้วก็หนาแน่นมากใช่
ทอกันแน่นมาก เส้นหมี่กับ Woven ไอ้ สามเค ไหนเล็กกว่ากัน
สามเค ดิ
อ๋อสามเค
เออ
สามเค คือเล็กมาก
ใช่ใช่
ถักทอกันแน่นมากนะคะ ซึ่งในแต่ละซีรีส์นะคะ ยกตัวอย่างเช่นตัว professional ตัวท็อปเลยนะคะ ที่อย่างอึงกะลองใช้ โกวิเชมใช้ น้องครีมบุษนันใช้นะคะ ก็จะมีตัว Aero Carbon นะคะแล้วก็
อ่า
Woven เอ็กซ์ ที เอท นะคะ แล้วก็ตัว ทีเค Woven นะคะ
ทีเค Woven
ซึ่งก็เป็นตัวรุ่นท็อปของเขา อ๋อ ยังมีอีกหนึ่งตัวก็คือตัว Woven หนึ่งพัน ไม้ที่พี่เปอร์สีเหลืองชอบมาก อย่างประสบการณ์ที่แหวนกับพี่เปอร์ได้ไปลองหลายๆรุ่นของ Felet นะคะ เราเห็นที่เขาขายมาค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเราอาจจะมีโอกาสได้ลองจับและลองใช้จริงๆเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยมีโอกาสนั้น แต่พอเราได้ลองจริงอะเอา
อืม
feeling ของแหวนเลยนะแหวนรู้สึกว่าแหวนลองไม้รุ่น สองพัน ของเขาไม่เกิน สองพัน นะแหวนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเออแหวนรู้สึกว่ามันมันว้าวในเชิงของตัว performance ที่ได้หลังจากที่แบบเราได้ใช้ตีนะคะ ก็เป็นแบบ สองพัน ที่คุ้มค่า พอขยับขึ้นมาเป็น สามพัน ก็จะมีความนุ่มขึ้น เหมือนมีความนุ่มนวลมากขึ้น แล้วพอไปตัวท็อปเหมือนว่ามันคือไม้ที่มันพูดถึงเรื่องของ performance ได้อย่างชัดเจนพี่เปอร์รู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ พี่รู้สึกว่าคำว่าประสิทธิภาพที่มันมันจับต้องได้อะเออมันมีจริง มันไม่ใช่ performance ที่อยู่ในกระดาษอะหรือว่าบนหน้าจอให้เราท่องดูอะไรอย่างเงี้ยว่ามันเป็นอย่างนี้นะใช้แล้วจะเป็นอย่างนี้โอ้โหทนทานอย่างนี้แต่คือมันสัมผัสได้จริงเวลาเราลงไปตีอะ
อันอันนี้อวยไหมเนี่ย
นี่โอ้ยมันสัมผัสได้จริงๆอ๋อ
<laughs> โอเค ซึ่งถ้าใครที่อยากจะฟังรีวิวแต่ละรุ่นนะคะ เราก็ตอนนี้เรามีในใจแล้วนะว่าเราอยากจะมาเล่ารุ่นไหนบ้างก็ติดตามรีวิวของพวกเรานะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวหลายๆรุ่นที่น่าสนใจนะคะคุยอยากจะเล่ามากเลยตอนนี้นะคะ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวขออุบไปเล่าที่สนามแบดละกันนะ หลังจากที่ที่พวกเราได้รีวิวแล้วนะคะ
ใช่
ก็ยังไงติดตามคลิปถัดๆไปนะคะ ว่าจะมีคลิปไหนมาบ้างนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ อุ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องกดหรอก ถ้าเขาอยากจะกดนะคะ เขาก็กด แล้วถ้าคลิปนี้มีประโยชน์เขาก็แชร์เองใช่ไหมคะ แล้วถ้าช่องนี้มีประโยชน์เขาก็กดซับเองใช่ไหมคะ อย่ากดสองรอบนะคะ รอบเดียวก็พอนะคะ